ชะยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนังจาตุ สัจจาพะลังระสัง เยปิวิงสุงนะราสภาตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินะยะกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโล หะทะเยเม อนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวา เนไมหังอาสุงอนันทราหุลา กัสสโปจะมหานามโมอาภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิฏฐิ ภาคัสมิงสุริโยวะ ปะมังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโพโสภิโต มุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโล ปุญโญ อังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกา เอตาสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตกัง ทะชักขังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระ ปะริตตัญจะ อาตานาติยะ สุตตกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปการะสันทิตา ชินา นานาวะละสังยุตตา สัตตปการัง กาละลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัญชันตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสุกิจเจนะสทาสัมพุทธปัชชเล ชินะปัจฉะระมัชฌัมหิวิรัญหะตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะ มันโตสุคโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัชชะเลติ พาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุตันตัง ครีเมฆคลังอุทิตโคลสะเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมภิยุตชิตะสัพพรัตติง โคลัมปนาละ วะกะมักขะมะทะทะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลัง นิ นาลาคิริง คะชะวะรัง อติมัตตะภูตัง ทาวะคิจักกะมะสะนีวะ สุทารุณันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทารุณันตัง ทาวันติโยชะนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ กัตวากันทะมุทะลัง อิวะ คัพภินียะ จิญจายะทุฏฐะวะจะนัง ชะยะ ชะนะกายะมัชเช สันเตนะโสมะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนัง อติทะอันทภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปนันทะภุชคังวิพุธังมหินทิง ปุนเตนะเถระภุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิธานัง ภานาคะเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถา โยวาจโนทินะทิเนสรเตมะตันที หิตวานะ เนกะวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัตลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตติตังสุขโนสุมุโหโทจะ สุยิฏฐังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเตปทักขิเน Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบนบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ